เมื่อพ่อเลี้ยง
ค่ะ
ถูกลูกเลี้ยงใช่ไหมเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาทั้งเป็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์สภาพของพ่อเลี้ยงคุณผู้ชมฮะเนื้อไหม้ทั้งตัวแล้วก็เห็นบอกว่าน่าจะถูกไฟคลอก
ใช่ค่ะ
80% ภาพที่เห็นอยู่นี้นี่อุ้ย นี่คือยังไหม้ทั้งตัวอยู่เลย
ใช่ค่ะคุณพ่อนอนอยู่ตรงนู้นนะคะ
ก็ เอาลูกมา ไข่หมูมันเนี่ย
เดี๋ยวเอาก่อน เดี๋ยวคนหลังบ้าน เดี๋ยวเอาไปเอานี่เอาไปก่อน
โอ้ย ใจละโอ้ย เนี่ยได้
นี่ออกที
จ่วยจะจ่วยจะได้เอา
แต่มันเหลือกติดมือเขาเลย
จะจ่วยจะได้แล้วเนี่ยเอา
ไผ่แต่นานๆมา
กู้ภัยมายังรับบอกแล้วกะ
บอกแล้วเดี๋ยวเรากู้ภัยเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเขาก็ช่วยเหลือได้แต่เราช่วยเหลือไม่เป็น
เราจ่วยบ่ได้
ชมครับนี่คือทางด้านของคนเจ็บนะฮะชื่อว่าลุงบุญมาอายุ 72 ปีถูกไอ้เจ้าลูกชายคุณผู้ชมฮะก็คือลูกเลี้ยงชื่อว่านายกิติศักดิ์เนี่ยนะฮะเอาน้ำมันราดสาเหตุเกิดจากเห็นบอกว่าทะเลาะกันคือตอนนั้นเนี่ยตัวของลุงเองเนี่ยสั่งให้ลูกชายหาโทรศัพท์แล้วหาไม่เจอหลังจากนั้นก็เลยเหมือนกับต่อว่าลูกชายลูกชายเองเลยเอาน้ำมันราดและจุดไฟเผาทั้งเป็นนะฮะล่าสุดเราได้คุยกับทางด้านของคุณประกอบเป็นพลเมืองดีบ้านตรงข้ามคุณผู้ชมเห็นสภาพของคุณลุงเนี่ยนะฮะไฟไหม้ 80% คุณประกอบบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงคนร้องช่วยด้วยช่วยด้วยตัวเองก็เลยวิ่งฝ่ากองเพลิงเอาผ้าขนหนูเข้าไปคลุมเพื่อที่จะให้เขาหายเจ็บปวดไฟไหม้ 80% ส่วนลูกเลี้ยงโดนจับนะฮะแล้วตอนที่ไปเจอลูกเลี้ยงเห็นบอกพูดจาพร่ำเพ้อไปเรื่อยเปื่อยลองฟังเสียงคุณประกอบดูหน่อยฮะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่เห็นแต่แสงไฟแค่นั้นแหละ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับคือเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นที่เห็นแสงไฟ
ก็นั่งคุยกัน
ครับ พอเห็นแล้วเราทำยังไงทีนี้พ่อ
พอเห็นก็วิ่งไปแล้ว 3-4 คนไปช่วยกันดับไฟ
ไปถึงในห้องเหรอพ่อจุดเกิดเหตุมันเป็นตรงไหนของห้องของบ้านครับ
ก็หลังนั่นนะ
อา
นั่นเลยหน้าบ้านนั่นเลยเปิด
คุณผู้ชมครับแล้วเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้เนี่ยล่าสุดเห็นบอกว่าน้องนัตตี้ไปได้วงจรปิดมาด้วยครับเมย์
วงจรปิดก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะก็คือตอน 20:10 น. 9 เมษายนจะเห็นทางด้านของกิตติศักดิ์มีการยืนทะเลาะกับทางด้านของพ่อบุญมาแต่ว่าเราจะไม่เห็นพ่อบุญมาเพราะว่าบ้านบังอยู่นะคะเนี่ยตอนนี้ก็คือมีการยืนทะเลาะกันหลังจากนั้นเนี่ยพอ
คุณพ่อ
เกิดเหตุทุ่ม 11 นาทีเราจะเห็นไฟเนี่ยค่ะ
โอ้โห
เป็นช่วงที่เทน้ำมันเบนซินแล้วก็ไฟลุกไหม้ขึ้นมา
นี่ไฟแรงมากเลยนะ
ใช่
ที่ว่าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยคือตัวนี้แหละ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็จะเห็นเพื่อนบ้านค่ะตอน 12 นาทีทุ่ม 12 นาทีนายประกอบนะคะพลเมืองดีก็วิ่งเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยค่ะคุณลุงประกอบ
โอ้ย
แล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นทางด้านของป้าแก้วหิ้วถังน้ำเข้าไปช่วยดับไฟด้วยตามคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะตอนทุ่ม 38 นาทีหลังจากก่อเหตุเสร็จจะเห็นทางด้านของผู้ก่อเหตุคือกิติศักดิ์เนี่ยมานั่งอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะชาวบ้านก็ยืนคุมเชิงเอาไว้
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาเหมือนกับแบบว่าหลอนคลั่ง
หลอน และมีอาการทางจิต
ใช่
ซึ่งล่าสุดกู้ภัยที่เข้าไปดับไฟบนตัวคุณลุงนะฮะคุณเศรษฐการกับคุณพรชัย
ค่ะ
วันนี้บอกกับเราว่าลุงเนี่ยเนื้อไหม้ 80% คุณผู้ชมครับแล้วลูกชายพูดพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวเห็นบอกลูกชายเองเข้าใจว่าตอนเอาน้ำมันราดแล้วไฟมันพรึบเดี๋ยวลองเพลกลับไปตอนที่ไฟกำลังไหม้อยู่เลยก็ได้นะฮะจากวงจรปิดเขาบอกลูกน่าจะโดนไฟลวกด้วยเพราะตอนที่ไปเจอลูกชายเนี่ยโดนไฟไหม้สะโพกแล้วก็ต้นขานะฮะขณะเดียวกันแม่คนก่อเหตุให้ข้อมูลว่าพ่อกับลูกทะเลาะกันเห็นบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องจากของเงินและพ่อไม่ให้มีเสียงกู้ภัยครับที่เข้าไปช่วยครับ
เอาใช่ค่ะ
แจ้งออกไปช่วยคนเจ็บตามปกติเนี่ยครับ คือชาวบ้านเขาโทรไปที่ โรงพยาบาลอุดิตครับ แล้วก็โรงพยาบาลอุดิตก็สั่งรถในพื้นที่วิ่งเข้าไปรับคนเจ็บอีกทีไปดูแลคนเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อ คนก่อเหตุเขาก็ไม่ได้ แบบไม่ได้คุ้มข้างอะไรนะพี่ดูจากลักษณะ ไม่ได้คุยครับ เรามุ่งไปดูเขาเจ็บกันแล้วก่อน
เท่าที่สันนิษฐานโดยประเมินจากภายนอกนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 80% เพราะว่า
ล่าสุดมันมีภาพนาทีตอนจับลูกชายใช่ป่ะเมย์เป็นไงเอ่ย
ใช่ค่ะตำรวจก็เดินทางมาแล้วก็มีการเข้าจับกุมนะคะเพื่อจะเอาตัวผู้ก่อเหตุคือลูกชายเนี่ยกิติศักดิ์ไปสอบสวนที่สภ.ลับแลต่อไปเนี่ย
ไหนขอดูหน้าเต็มๆที่เปิดเต็มจอดิ
หน้าบ้าน
นี่ฮะ
มันแล้วแต่อารมณ์มันเสพก็มันอารมณ์ไม่ดีถ้ามันไม่ได้เสพมันวุ่นวายหมด
เอาไม่ได้มาเหรอ
ตั้งข้างเพล
ผมครับนี่คุมตัวไปเขาน่าจะมีอาการป่วยด้วยนะฮะอ่ะประมาณนี้